ก็หวัดดีนะครับผม อยู่กับปิสันนะครับคนโคกรถไถทองคำนะ ก็มีคนอยากจะเห็น ให้พี่สันรีวิวชุดดัมให้ดูหน่อย ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันดัมได้จริงหรือเปล่านะครับ รู้แค่ <laughs> ผมก็รู้แค่ว่า เจ้าของเขามันบอกมันดัมได้แล้วก็ใช้ได้แต่ว่าสายมันแตกนะ เดี๋ยวผมดูกันเดี๋ยวรีวิวกัน โอ้ มันต้องยกขึ้นดูหน่อยอะ่ะ เป็นกระบอกดำ กี่ตันอันนี้ก็ผมก็ยังไม่รู้เลยนะเอาบอกตรงๆเลยไม่รู้เลยแหละเพราะว่า ก็ไม่ได้ถนัดทางด้านเรื่องนี้นะครับ อันนี้ ตัวนี้น่าจะถังลมนะครับ ถังลม เป็นระบบเบรก มันมีแป๊บต่อไปนู่นนะ ไปพาไปส่อง นี่นะครับแป๊บพาดมานี่มานี่มานี่ปึ๊บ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  เข้ากะ ถังลมเบรกนะครับ นี่ชุดเบรกนะครับ โอเคเบรกเป็นแค่เบรกลมธรรมดานะครับ แล้วก็ เขาใช้ลมก็ ผมดูแล้วน่าจะตรงนี้นะครับ ตัวนี้เพราะว่า มีตูดไดมาทางนู้นเนาะ นู่นนะครับตูดไดเดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะมีตูดไดออกมาตรงนี้ แล้วก็ต่อสายออกมานี่ตรงนี้น่าจะเป็น ถังลมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเครู้เรื่องชุดใดก็เป็นของอันนี้ ส่วนตัวนี้คือ ปั๊ม power นะครับ อันนี้ชุดปั๊ม power นี่ใช้ได้จริงนะเพราะว่า มีเขาต่อกระปุกน้ำมันไว้นะครับนี่กระปุกน้ำมันอยู่นี่ เนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำมันจะแห้งนะครับ ก็เลยเลี้ยวหนักนิดนึง ส่วนชุดดัมเดี๋ยวมาโฟกัสที่ชุดดัมดีกว่า ผมลองทำท่าดูแล้วแหละ อันนี้เป็นเกียร์ฝากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ <coughs> ยกดัมนะครับ ก็เอาลงก็ดันกลับมาคืน <coughs> เดี๋ยวลองยกให้ดูครับมันยกได้ขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวลืมบอกราคา <laughs> มีคนถามเยอะมาว่าผมได้มาเท่าไหร่นะตัวนี้ก็ คนอื่นไม่รู้นะไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะครับแต่ว่าผม ได้มา 60,000 บาท พร้อมเครื่องนับสภาพนี้เลยนะ พร้อมเครื่องกับ ยันมานะครับ2สูบตัวนี้เขาบอกว่า23แรงหรือเปล่าก็ น่าจะใช่นะครับ ส่วนตัวผมก็ว่า ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปนะครับ ก็กำลังดี ส่วนตัวคนอื่นอาจจะเป็นว่าแพงไปหรือเปล่าพี่สัน ซื้อมา ระบบเศษเหล็ก อย่างกับเศษเหล็กซากเศษเหล็ก นี่นะครับพื้นไม่มีผุนะครับ ปากนกแก้ว มีปากนกแก้วด้วยนะทุกคน <laughs> ดูเหล็กฝาท้ายเด็ดเหมือนกับแกเนี่ยเอาเหล็กกล่องแบบอันหนานะครับเนี่ย ดูดิทุกคน คัสซี เดี๋ยวต้องยกดัมดูนะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ นี่มือหมุนใหญ่มาก มันติดง่ายนะทุกคน เห็นใหญ่ๆแบบนี้ติดง่ายนะครับนึกว่าแต่จะติดยาก แต่ว่าต้องออกแรงหน่อยที่แรก เหมือนจะไม่ติดนะครับแต่ก็ติดนะ โอ้ ทีแรกนี่หนักเอาเรื่องนะครับ ไปเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวยกดัมดูนะครับ ยกดัมก็เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์ โอเค ตอนนี้ เกียร์ฝาทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ยกดัมได้เลยเนาะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โว้เครื่องโหลดเลยอ่ะทุกคน โอ้เสียงเครื่องโหลดเลยอ่ะ ได้แค่นี้เหรอ ขึ้นแค่นี้อ่ะ <laughs> แล้วทำไมขึ้นแค่นี้วะ เดี๋ยวผมดูก่อน เตรียมมาหนุนละ เดี๋ยวหนุนไว้ก่อนนะครับ โอเค หนุนมาก่อน อ๋อ นี่นะครับ นี่เกียร์ฝากนะ นี่นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั่นเข้าปั๊มตัวนี้ แล้วก็ สงสัยน้ำมันไม่อันนั้นนะ น้ำมันไม่คา มันหมดนะครับ อ๋อ นี่นะครับ ตรงนี้มันแตก นี่สายนี่มันแตก แกะดูก่อน โอ้ นี่นะครับ ไม่มีน้ำมัน ฝั่งนู้นก็แตกนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปอัดใหม่ ถอดสองสายนี้ไปอัดนะครับ แล้วก็น้ำมัน เฮ้ย น้ำมันเขาใส่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เอ้า มันไม่มีกระปุกน้ำมันเหรอทุกคน มันไม่มีกระปุกน้ำมันเหรอ เฮ้ย ไม่มีกระปุกน้ำมันพักเหมือนพวกปั๊มพาวเวอร์ พวกน้ำมันเบรกเหรอวะ เฮ้ย <laughs> ไม่รู้นะเนี่ย สงสัยต้องเติมในกระบอกเลยหรือเปล่านะครับ แหม เพลาเป็นเพลาลอยนะครับ นี่เพลาลอย ยาง โอ้ ยางพอได้ไหมวะ ยาง 750 ขอบ 15 นะครับ เดี๋ยวจะเก็บสีใหม่ให้มันดีๆ นะครับ คัสซี เดี๋ยวดูคัสซีก่อน กระซับมาหรือเปล่า เป็นหน้า 5 อ๋อ ซับมาแค่นี่นะ ฝั่งข้างในนะ ข้างนอกข้างนู้นก็ไม่ได้ซับนะครับ ซับประมาณตรงนี้ ถึงตรงนี้นะครับ ถึงชุดกระบอกดั๊ม โอ้ ถ้าเกิดว่าไม่ซับมานี่ ถ้ายกกระบอกดั๊มขนาดนี้น่าจะบิดเอาได้นะครับ ตัวนี้กระบอกดั๊ม เอาถามผู้รู้ดีกว่า แต่ว่าผมเดาว่าน่าจะประมาณ 4 ตันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอทำระบบให้มันดีๆ ก่อน แล้วก็ขึ้นให้มันได้ยกสูงๆ ดูกระบอกดั๊มให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับ นี่ ตบตูดได้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม รีวิวให้ดูแล้วนะ ชุดกระบอกดั๊มนะครับ เครื่องก็เดี๋ยวกลับมาแต่บุรีรัมย์ก่อน เดี๋ยวจะเช็คให้ดีๆ นะครับผม โอเคครับ วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ